ดูว่าเพชรเพชรสังวานเจอกับ ภูมิใจไทยดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ต้องเชียร์น้องในค่ายอยู่แล้วครับเป็นกำลังใจให้น้องครับผม
ดูว่าภูมิใจไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ผมจะไทยเขาก็
น่ากลัวตรงไหนบ้าง
แข็งแรงเนาะแต่ว่าผมคิดว่าเพชรสังวาลไม่กลัวมวยเดินเข้าหาครับ
แข็งแรง อ๋อมวยแบบนี้ไม่กลัว
ครับผม
อาวุธต่ออาวุธนี่มาเถอะ
มาครับมามาแลกกันเลยครับถ้าเดินใส่กันเนี่ยชอบครับ
เพราะ อ่าแสดงว่าคู่นี้ก็ถูกคู่เนาะ
ถูกคู่ครับ
แต่มาเจอกันผิดที่ไปหน่อย
ใช่ครับ
เพราะว่าใครหลายคนบอกว่าน่าเจอกันในรอบชิงที่หนึ่ง
ครับผม
แต่เขามาชิงที่สาม
ครับก็อยู่ที่บุญวาสนาด้วยครับ
อ่า คิดว่าโอกาสเพชรสังวานรุ่นน้องเราในค่ายชนะมีกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ก็ไม่ประมาทครับก็แต่ในใจก็เชียร์น้องครับก็ให้ห้าสิบห้าสิบครับ
อืม ห้าสิบห้าสิบเนาะ
ครับผมก็ไม่ประมาทครับ
อ่าในฐานะรุ่นพี่ในค่ายแล้วก็แชมป์ปูนเสือตัวที่สิบแปด
ครับผม ครับผม
ใครจะเป็นแชมป์ครับยุติกรกับฉลามดำ ชอบใครในมุมมองเรานะ
ในมุมมองผมนะครับเอาแบบในมุมมองผมผมผมชอบฉลามดำครับ
ใช่ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าการแก้เกมบนเวทีเขาแก้เกมได้ดีครับผม ก็ คิดว่าตัวรอดเก่งด้วยครับ ฝีมือดีไวด้วยครับ
ครับ
ผมชอบเป็นมวยตัวเล็กดีกว่า
ครับผม
ครับก็เป็นกำลังใจให้ฉลามดำครับ
ขอบคุณครับเอกลักษณ์ครับ ในมุมพี่คู่ชิงชอบใคร
คู่ชิงชอบฉลามดำครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าฉลามดำเร็วครับ ต่อยยากเป็นมวยที่จุกจิกต่อยยาก
อ่า
ครับเป็น
แต่เล็กนะ
เล็กเล็กกว่าแต่ว่าผมว่ามองว่าแบบเอาตัวรอดได้เก่งครับฉาบฉวยจังหวะฝีมือดีดีกว่าเร็วกว่า
คิดว่าระบบปิดกับระบบเปิดมีผลไหมว่าระบบปิดเนี่ยมวยฝีมือถอยเนี่ยจะได้ภาษีมากกว่ามวยเดิน
ใช่ครับมีเกี่ยวครับ
เกี่ยวไหม
เพราะว่าเสียงเชียร์ครับ ถ้ามวยเดินมันมีเสียงเชียร์มันเมื่อก่อนครับเชียร์เชียร์มันเด็กมันก็มีกำลังใจฮึกเหิมแล้วก็บางทีก็มีแบบเสียงเชียร์เสียงนั่นอันนี้กรรมการก็อาจจะมีผลอยู่ครับ
อืม สวัสดีครับสุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับแหมเล่นมวยยุคนี้อย่าไปแช่อย่าไปโชว์ครับออกตัวหน่อยนะครับพักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติครับ add ไลน์ไปเลยนะครับเข้าที่ ไลน์ แอด add ไปเลยครับ แอท เอ อี เค แปด หก นะครับ แอท เอ อี เค แปด หก ใส่แอดข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว เค แปด หก นะครับฝากถอนโอนไวครับเรื่องของการเงินไม่ต้องกลัวนะครับมั่นคงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วงผมการันตีเองครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับทุกการบริการผมดูแลล้านเปอร์เซ็นต์ครับย้ำนะครับ แอท เอ อี เค แปด หก นะครับพักยกเอกชุมพรเป็นระบบอัตโนมัติครับ add ไปเลยนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ